สังเวคกถา ในคราวที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จปรินิพพาน ขณะประทับบนพระแท่นระหว่างต้นไม้รังทั้งคู่ ในสาลวโนทยานของมัลลกษัตริย์ ได้ทรงมีพระพุทธดำรัส แก่เหล่าพระสาวกที่มาประชุมกันณที่แห่งนั้น เป็นพระโอวาทครั้งสุดท้าย มีใจความว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด สมจริงตามพระโอวาทนี้ แม้พระสรีระสังขารของพระบรมศาสดา ผู้ทรงเป็นพระมหาบุรุษ เอกอุดมในโลก ทรงเป็นทั้งนาถะของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย ก็ยังถึงความเสื่อมสลายไปในที่สุด ความเสื่อมสลายของสังขารทั้งปวง จึงเป็นสัจธรรม คือความจริงแท้ไม่แปรผันอัน อันใครๆไม่อาจจะต้านทานหรือป้องกันได้ ดังที่ได้ตรัสสอนนางปตาจาราพุทธสาวิกาว่า บุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อต้านทานถึงความตาย บิดาก็ไม่มี ถึงพวกพ้องก็ไม่มี เมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้ว ความต้านทานในญาติทั้งหลายก็หามีไม่ บัณฑิตทราบความนั้นแล้ว สำรวมในศีล พึงชำระทางไปพระนิพพานโดยเร็วทีเดียว เพราะความจริงเป็นเช่นนี้ จึงได้มีพระโอวาทตรัสเตือนไว้ มิให้ประมาทในการทำคุณงามความดี อุบาสิกาบุษบาบับพาน โยมมารดาของท่านพระครูมงคลกิติธาดา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงพยายามดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท ขณะมีชีวิตอยู่ ได้หมั่นสั่งสมบุญ ตามคำสอนทางพระพุทธศาสนา กล่าวคือ รู้จักให้ทาน รักษาศีล และหมั่นอบรมภาวนาสม่ำเสมอมิได้ท้อถอย วิถีชีวิตของท่าน จึงค่อนข้างสงบงาม ยึดโยงอยู่ในวัดปฏิบัติ ของอุบาสิกาผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา แม้ร่างกายสังขารจะเสื่อมสิ้นไปในวันนี้ แต่คุณงามความดี อันเกิดจากหยาดเหงื่อรอยบุญของท่าน ที่รินหยดประทับไว้ในบทบาทมารดา ผู้คอยโอบอุ้มและสร้างสรรค์ครอบครัวก็ดี หรือในฐานะอุบาสิกา ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาก็ดี จะยังคงความหมายไม่เสื่อมสลายไปตามสังขารนั้น โดยเฉพาะบุตรของท่านที่บวชอุทิศตนอยู่ในพระศาสนา จนเป็นพระเถระในสงฆ์ จะยังคงบำเพ็ญประโยชน์ เกื้อกูลแก่โลกและธรรมตามโยมมารดา ทรงให้คุณค่าของอุบาสิกาบุษบาบัพพานนั้นมีอยู่ไม่ตาย ขออำนาจแห่งกุศลจริยา อันบุตรธิดา มีท่านพระครูมงคลกิติธาดา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม เป็นประธาน พร้อมทั้งญาติมิตร และผู้มีกัลยาณจิตทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญอุทิศให้ตลอดกาลทั้งปวง จงเป็นผลสำเร็จ เป็นทิพยสุขะ ทิพยสมบัติ แก่อุบาสิกาบุษบาบัพพาน ในสัมปรายภพ สมฐานะนิยมทุกประการเทอญ พระพรหมวชิระเวที เจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม กรรมการมหาเถรสมาคม
ถัดจากนี้จะเป็นสังเวคคถา ของผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมวนาราม กรรมการมหาเถรสมาคม พระเทพญาณวิสิทธิ์ โดยผู้ได้รับมอบหมายว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไข่บุตร อ่านเพื่อเป็นธรรมานุสรณ์แก่คุณแม่บุษบาบับพันธ์ขอเรียนเชิญ
สังเวคกถา เวลาเช้าของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ท่านพระครูมงคลกิติธาดา ปัญญากิติปัญโย ได้แจ้งข่าวการถึงแก่มรณกรรมของโยมมารดา บุษบาปพาน อันเป็นเหตุยังสังเวคธรรม ให้บังเกิดอย่างยิ่ง ชวนให้นึกถึงตลอดระยะเวลาเกือบห้าสิบปีที่ผ่านมา ที่มีความคุ้นเคยกับโยมมารดา ของท่านปัญญาเป็นอย่างมาก เมื่อถึงวัยชราของโยมมารดา ได้รับทราบความเป็นไปโดยตลอดที่ท่านปัญญาได้ดูแลเอาใจใส่โยมมารดาเป็นอย่างดี ท่านปัญญาได้ความเอื้อเฟื้อต่อท่านผู้อื่น อย่างไรก็ยิ่งเกื้อกูลโยมมารดาของท่านเองนับทวีคูณ กล่าวเช่นนี้คงไม่เกินความเป็นจริง เพราะท่านที่แวะเวียนเข้ามาคุ้นเคยกับท่านปัญญา ย่อมทราบอัธยาศัยท่านดี และนับเป็นโชคดีของท่านปัญญาและญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสดูแลมารดาผู้ให้กำเนิดนับเป็นคุณมงคลอย่างประเสริฐ ของชีวิต สมด้วย พุทธพจน์ในธรรมบทที่ว่า ความเป็นผู้เกื้อกูลแก่มารดา นำความสุขมาให้ในโลก อันที่จริงหากกล่าวถึงคำว่าเกื้อกูลนั้น ย่อมแสดงออกได้สองลักษณะ คือเกื้อกูลด้วยวัตถุสิ่งของและเกื้อกูลด้วยน้ำใจ การเกื้อกูลด้วยวัตถุสิ่งของ เช่นให้เสื้อผ้าอาหารเป็นต้น ส่วนการเกื้อกูลด้วยน้ำใจ คือการมอบความรัก ความเอาใจใส่ ด้วยความเคารพ ไม่เหินห่าง หรือทอดทิ้ง ทั้งสองลักษณะนี้เป็นการทนุบำรุงมารดาที่บัณฑิตชนสรรเสริญบุตรธิดาผู้บำรุงเลี้ยงมารดาเช่นนี้ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้ว ย่อมบังเกิดในสวรรค์ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า นำความสุขมาให้ ดังพระพุทธพจน์ที่อัญเชิญไว้ณข้างต้น ขอสรรเสริญความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ที่ท่านปัญญาและญาติมิตรที่ได้แสดงออกต่อโยมมารดาบุษบาบัพพานไว้ครบทั้งสองลักษณะข้างต้น ในส่วนของโยมมารดาบุษบาบัพพาน ก็เป็นผู้มีคุณธรรมน่าชื่นชมยิ่งนัก มีความเคารพศรัทธายิ่ง ในพระบวรพุทธศาสนามั่นคง ไม่หวั่นไหว มีกิริยาอัธยาศัยเรียบร้อย ข้อนี้มีท่านปัญญาซึ่งเป็นบุตรชายผู้สืบอัธยาศัยเป็นสักขีพยาน แม้บัดนี้ โยมมารดาบุษบาบัพพานผู้เป็นที่รักยิ่งของบุตรธิดาได้ถึงแก่มรณกรรมไปแล้ว เพราะสังขารร่างกายย่อมแตกสลายไปเป็นธรรมดา ตามอำนาจกฎของไตรลักษณ์ อันแสดงถึงลักษณะการที่ไม่เที่ยง มีธรรมชาติแปรเปลี่ยนระคนด้วยทุกข์ไม่ใช่ของแห่งตนก็ตามที แต่ความเป็นโยมมารดาหรือความเป็นแม่ที่ดีก็ไม่ได้จางคลายน้อยลงไปเลย ยังคงบริบูรณ์งดงามอยู่ในใจของพระลูกชายและบุตรธิดาอย่างถาวรอยู่เช่นนั้น ยิ่งบุตรธิดาบำเพ็ญคุณงามความดีมากเพียงไร ความงดงามของแม่ก็ยิ่งบริบูรณ์ทวีคูณมากเพียงนั้น ขอกุศลผลบุญ ทักขิณานุปทานจิตทั้งปวงที่ท่านพระครูมงคลกิติธาดา ปัญญากิติปัญโย พร้อมญาติมิตรทั้งหลายได้มีกุศลจิตเป็นสมานฉันท์ ร่วมกันบำเพ็ญเพื่ออุทิศกัลปนาผลแผ่ วิปากสมบัติดุจเป็นเครื่องประดับอันอลังการแด่โยมมารดาบุษบาบัพพาน ซึ่งบำเพ็ญตั้งอยู่ดีแล้วในพระสงฆ์ ขอจงสำเร็จเป็นกุศลขันธ์ ส่วน ปัตตานุโมทนามัยแก่ดวงวิญญาณของโยมมารดาบุษบาบัพพาน ในสุขสถานที่มาพบสมเจตนาปรารภบำเพ็ญอุทิศทุกประการ พระเทพญาณวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม กรรมการมหาเถรสมาคม
นั่นคือสังเวคคถาของกรรมการมหาเถรสมาคมทั้งสองรูปขอกราบขอบคุณในความเมตตาและที่สำคัญนี่คือธรรมานุสรณ์อันก่อให้เกิดความภาคภูมิใจของลูกบุตรธิดาตระกูลบางพาน ท่านผู้เกียรติครับบัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้วที่จะได้ขออนุญาตเชิญชวนพวกเราทุกคนที่มาร่วมบำเพ็ญกุศล ออกเมรุ ฌาปนกิจคุณแม่บุญ